คลิปนี้ครับผมจะมาลองใช้ Bulma ในการสร้าง Flexbox ให้กับหน้าเว็บเพจของเรากัน ซึ่ง Bulma เนี่ยผมบอกไว้อย่างนี้เลย เขาจะไม่ได้เรียก Flexbox ว่า Flexbox โดยตรงนะครับ แต่ว่าเขาจะเรียกว่าคอลัมน์เติม s ซึ่งเราก็ไปสามารถค้นหาเขาได้ครับผ่านทางเมนูนี้ Documentation เข้าไปครับแล้วก็จะเจอเมนูที่อยู่ด้านขวา แล้วก็กดไปต่อตรงนี้ครับก็คือคอลัมน์เติม s แล้วก็ Basic เพื่อเริ่มต้นใช้งานมันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเข้ามาเจอครับก็คือเป็น Flexbox ครับ กล่องไข่ที่ประกอบไปด้วยไข่4ลูก4ลูก4ฟองวะ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำครับก็คือผมจะ Copy ตัวนี้โค้ด html แล้วก็เอาไปวางในเว็บเพจของผม วางไปตรงนี้ครับ แล้วก็จัด format สักนิดนึง โอเคครับ สวยน่ารัก แล้วสิ่งที่ผมจะได้มาในหน้าเว็บนะครับก็คือ ผมก็จะได้ Flexbox ครับ กล่องไข่ที่มีไข่อยู่ 4 ลูก 1 2 3 4 แต่ว่าตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นทรงใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นข้อความธรรมดาครับ เขายังไม่ตกแต่งอะไรมาให้ อันนี้ผมจะบอกว่ามันก็หลอกลวงผู้บริโภคหน่อยนะเนี่ย คือหน้าเว็บเขาเป็นงี้ใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาครับทำไมมันมาแค่นี้ล่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเขาให้เราไปค้นหาอะไรต่อแล้วกัน ผมก็จะเอาสิ่งหนึ่งของ Bulma ครับมาใช้ ก็คือตัวนี้ครับ element box เพราะว่า box เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาของมันก็คือ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่มีเงาสะท้อนอยู่สุดยอด แต่ว่าอันนี้มันจะดูเยอะเกินไป คอนเทนต์เยอะไป ผมเอางี้ดีกว่า ผมโชว์โค้ดครับ ผมก็รู้แล้วว่า box เนี่ยมันสร้างได้ด้วย div class box เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำครับ อันนี้ไม่มี 4 ลูกใช่ไหมไข่4ลูก ไม่เอา เอา 2 ก็พอ แล้วผมจะใส่ตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากข้อความธรรมดาให้กลายเป็น div class box แล้วข้อความข้างในของผมครับ เป็นข้อความอะไรดี เอาแบบคลาสสิกแล้วกันครับ ไข่ย้อย 1 ไข่ย้อยสุดคลาสสิกของผมกลับมาแล้ว แล้วก็อันที่ 2 ครับเป็นไข่ย้อย ไข่ย้อย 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 2 จัดไป แต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาครับ ผมก็บอกตรงเลยว่าผมก็ยังไม่พอใจมันเท่าไหร่ โอเคครับ ก็อาจจะเห็นว่ามันเรียงกันเป็น Flexbox แล้วใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่ชัดครับ เพราะว่าพื้นหลังของมันเนี่ยเป็นสีขาวเลย เพราะฉะนั้นผมจะเอาสีจาก Bulma ครับ มาใส่ให้กับกล่องไข่ของผม ไม่ใช่กล่องไข่ดิ ใส่ให้ไข่2ลูก ก็ไปที่เมนูนี้เลยครับ อันไหนนะ helper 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 แล้วก็จะมี color ครับ เพื่อเอาคลาสที่เป็นสีเนี่ยมาใส่ให้กับแท็ก html ของเรา แล้วก็เลื่อนหาเลยครับ ด้านบนอันนี้จะเป็น text color ใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มันเป็นแค่ข้อความครับ เราเลื่อนลงไปด้านล่างก็จะเจอตรงนี้ background color ผมก็จะ copy อันนี้ครับ copy สี เฮ้ย ไม่ copy สีดิ ต้อง copy class ครับ เราทำกันอย่างมีชั้นเชิงหน่อย copy สีไปลงมันก็จะดูเป็นการแบบแบกภาระ CSS ไป ผมก็จะ copy class ครับ แล้วก็ไปวางให้กับบล็อกไข่ย้อย 1 แล้วก็ไข่ย้อย 2 แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์สุดสวยของผมครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ Flexbox ที่มีไข่อยู่ 2 ลูก แล้วไข่ 2 ลูกตอนนี้ครับ มันแบ่งพื้นที่เท่าๆกัน อย่างละครึ่ง อย่างละครึ่ง ทีนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ ตอนนี้ Flexbox ของเราเนี่ย มันไปเบียดขอบซ้ายขอบบนขอบขวาของเบราว์เซอร์อยู่ใช่ไหม อันนี้ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขปัญหานี้ โดยการใช้ section เนี่ยครอบคอลัมน์เติม s ของเราตอนท้ายคลิปก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำให้ดูต่อจากนี้ครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ก็คือการกำหนดขนาดไข่ เพราะว่าตอนนี้เรากำหนดขนาดไข่แบบใช้คอลัมน์เฉยๆใช่ไหม มีคอลัมน์2อันครับ ชื่อคลาสเนี่ยเหมือนกันเลย ถ้าเกิดเราไปทำการกำหนดแบบนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยก็คือ Flexbox มันจะทำการแบ่งพื้นที่ให้กับไข่2ใบเนี้ย2ใบอีกแล้ว2ใบ2ลูกเนี่ย 2ลูกนี้ให้มันเท่าๆกัน ซึ่งถ้าเกิดผมไม่ต้องการให้มันเท่ากันอย่างนี้ครับ ผมต้องการให้ไข่ด้านซ้ายเนี่ยมันเล็กกว่าไข่ด้านขวา ผมสามารถใช้ Bulma เนี่ยแก้ไขปัญหาได้ครับ ไปดูกันดีกว่า ผมก็จะกลับไปที่เมนูด้านบนครับ เมนูแถบทางขวาอยู่ในหมวดของคอลัมน์เติม s แล้วก็มาที่อันนี้ครับ size ที่นี่แหละครับคือที่รวบรวมของการกำหนดขนาดไข่อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเลื่อนลงไปดูครับ อันนี้ผมจะบอกไว้ว่ามันมีวิธีการกำหนดขนาดไข่อยู่ 2 แบบ แบบแรกที่จะให้ดูครับ แบบแรกเป็นการใช้ข้อความแบบยาวๆ เป็นข้อความของการแบ่งอัตราส่วนครับ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมดูแล้วแปลตอนนี้ มันก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย is three quarter แปลว่า3ส่วน4ป่ะ is two third แปลว่า2ส่วน3ซึ่งผมจะบอกไว้เลยว่าแบบนี้ผมไม่ถนัด แล้วผมก็ไม่เคยใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมาใช้แบบที่ผมชอบดีกว่า ก็คือแบบข้างล่างนี้ครับ อยู่ที่ 12 column system อันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนไม่เคยดูเรื่องของ Flexbox item นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้ เพราะว่าหลักการคิดเนี่ยมันจะอยู่ในคลิปนั้น ซึ่งผมจะขออธิบายแบบพอคร่าวๆไว้อย่างนี้ดีกว่า Flexbox ของ Bulma เนี่ยเขาแบ่งพื้นที่ของเขาครับ ไว้ทั้งหมด 12 ช่อง ถ้าเกิดเราต้องการให้ไข่ 2 ลูกมันมีขนาดเท่ากันเนี่ย เราก็จะใส่คลาสนี้ครับที่ชื่อว่า is 6 กับ is 6 ซึ่งถ้าเกิดผม copy อันนี้ไปให้ดูก่อนครับ is 6 แล้วไปวางไว้ที่คอลัมน์อันที่ 1 แล้วก็คอลัมน์อันที่ 2 ผลลัพธ์ที่เราจะได้ครับ มันก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อกี้คอลัมน์เนี่ยมันแบ่งขนาดเท่ากันใช่ไหม is 6 กับ is 6 เนี่ยขนาดก็เท่ากัน แต่ถ้าเกิดผมจะให้มันเปลี่ยนไปครับ อันนี้ผมไม่ย้อนกลับไปดูแล้วกัน น่าจะเดากันออกครับ คือเราจะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ อย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากให้ไข่ย้อย 1 มันกว้างแค่ 4 จาก 12 แล้วก็ไข่ย้อย 2 กว้าง 8 จาก 12 ผลลัพธ์ที่ผมจะได้ครับก็คือ ผมก็จะได้ตามที่บอกไปเลย คือไข่ย้อย 4 เนี่ยกินพื้นที่ไปทั้งหมด 4 ส่วน 12 ส่วนไข่ย้อย 2 เนี่ยกินพื้นที่ 8 ส่วน 12 ไข่ด้านซ้ายก็จะเล็กกว่าไข่ด้านขวานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมเปลี่ยนให้ดูครับ ผมเอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เพิ่มไปอีกสักอันนึงเป็นไข่ย้อย 3 แล้วผมอยากให้ไข่ย้อย1เนี่ยมันกินพื้นที่ไปเลยครึ่งหนึ่งของทั้งหมด ส่วนไข่ย้อย 2 กับไข่ย้อย 3 ครับ ก็แบ่งพื้นที่ที่เหลือให้เท่ากัน ผมก็สามารถกำหนดได้อย่างนี้ครับ กินพื้นที่ครึ่งหนึ่งก็คือ is 6 แล้วก็กินพื้นที่ที่เหลือครับ 2 อันนี้ให้เท่ากันก็คือ มันเหลืออยู่ 6 ใช่ไหม ก็เอา 6 มาหาร 2 ครับ ก็จะเหลือ 3 แล้วก็ 3 แล้วสิ่งที่เราจะได้ครับก็คือ ไข่ย้อย 1 ครับ กินพื้นที่ 50% คือครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไข่ย้อย 2 กับไข่ย้อย 3 เนี่ย ก็จะกินพื้นที่ที่เหลือตามระเบียบครับผม ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปลุยกันเรื่องต่อไปครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอะไรสักหน่อย ผมให้มันเท่ากันดีกว่า เป็น is 4 is 4 แล้วก็ is 4 ทั้งหมดเลย 4 4 4 จัดไป แล้วสิ่งที่ผมจะทำให้ดูต่อไปครับ ก็คือการจับไข่ของเราเนี่ยให้ลงไปอยู่หลาย ๆ บรรทัดได้ อย่างที่เห็นเลยครับ ตอนนี้เรามีไข่อยู่ 3 ลูกใช่ไหม ซึ่งมันก็เรียงในบรรทัดเดียวกันได้ครับ เพราะว่าตอนนี้4บวก4บวก4เนี่ยมันได้ 12 เต็มพอดี แต่ถ้าเกิดมีไข่ลูกที่ 4 เข้ามาครับ ผม copy อันนี้เอาไปเป็นไข่ย้อย 4 ซึ่งสิ่งที่ผมคาดหวังก็คือมันจะลงไปอยู่ข้างล่างใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวคอลัมน์เติม s ของ Bulma ครับ เขาให้เราทำงานเพิ่มอยู่นิดหน่อย ไปดูโค้ดกันดีกว่า ก็กลับไปที่เมนูข้างบนครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Site ใช่ไหม Basic ผ่านมาละ Site ผ่านมาละ ต่อไปครับ เราจะทำให้ไข่เนี่ยลงมาอยู่หลายบรรทัดได้ เราก็ไปที่โหมดนี้ครับ Option Option นี่ก็จะเป็นที่รวบรวมของคลาสนะครับ ที่ใช้ในการตกแต่ง Flexbox ซึ่งถ้าเกิดเราเลื่อนดูครับ vertical alignment vertical alignment อันนี้เป็นการจัดเรียงให้อยู่ในแนวตั้งใช่ไหมให้อยู่ตรงกลาง อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ครับสาระของเราอยู่ตรงนี้คือ multi line สิ่งที่เราต้องทำเลยครับ เพื่อให้ไข่ของเราเนี่ยมันสามารถลงไปอยู่แบบหลายบรรทัดได้ ก็คือ copy class นี้ไปครับ is multi line อันนี้แค่อันเดียวก่อนครับ อันอื่นอย่าเพิ่งไปสนใจ ก็ copy ไปวางอันนี้ครับ ใน Flexbox ของเราก็คือคอลัมน์เติม s กรอบนอกสุดเลย แล้วตอนนี้ครับไข่ย้อย4ของผมก็ปรากฏตัว แล้วสิ่งสุดท้ายของเรื่องคอลัมน์เติม s ของ Bulma ครับ ที่ผมจะเล่นให้คุณผู้ชมดูในคลิปนี้ ก็คือการใส่ระยะห่างระหว่างไข่ ซึ่งเราก็กลับไปที่เว็บของ Bulma ครับ แล้วก็ไปที่โหมดเดิมครับ คนดีคนเดิมที่อันนี้ครับคอลัมน์เติม s แต่ว่าคราวนี้เราจะเข้ามาที่เมนู gap gap นี้ครับแปลว่าพื้นที่ว่าง ซึ่งเราก็เลื่อนดูก่อนครับ เราก็จะรู้ครับว่า default gap เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ใส่อะไรลงไปครับ Bulma เนี่ยจะให้พื้นที่ว่างมาประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งก็คือเมื่อกี้ของเราครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะลองอันแรกให้ดูก่อน ก็คือการไม่มีพื้นที่ว่าง แล้วก็ copy class นี่ครับ is gapless เนี่ย อันนี้ผม copy ข้างบนใช่ไหม ถ้าเกิดลองอ่านดูครับ ที่ที่เราต้องเอาไปใส่เนี่ยก็คือคอลัมน์เติม s อันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูครับ คุณผู้ชมจะรู้เลยครับว่าผมไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรในการเขียน html เลย ผมก็วางก็วางอย่างเดียวใช่ไหม แต่จริงๆมันจะต้องมีฝีมือหน่อยครับ ก็คือคุณผู้ชมต้องดูครับว่าเรา Copy มาแล้วเนี่ย เราจะวางไปที่ตำแหน่งที่ถูกต้องได้ตรงไหน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมากๆนะครับที่ต้องเรียนรู้โค้ด html แล้วก็ css พื้นฐานมาก่อน ตอนนี้เราก็ไปดูผลลัพธ์กันดีกว่า สิ่งที่ผมจะได้ครับ ก็คือตอนนี้เห็นไหมครับว่าไข่แต่ละลูกของผมเนี่ยมันเข้ามาเบียดกันใหญ่เลย รักกันมากใช่ไหมนะพวกแก รักกันมากขนาดนี้ ผมไม่อยากให้มันรักกันเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าการกำหนดระยะห่างแบบไม่ให้มีระยะห่างครับ อันนี้มาจากเกสโนวาป่ะเนี่ย มันเหมาะกับคอนเทนต์แบบรูปภาพมากกว่า คือคอนเทนต์ของเราตอนนี้มันเป็นบล็อกแบบนี้ใช่ไหม มันก็ควรจะมีระยะห่างกันบ้างพอหอมปากหอมคอ เพราะฉะนั้นแบบนี้ผมไม่ใช้ครับ ผมแค่ลองเล่นให้คุณผู้ชมดูเฉยๆ ไปใช้แบบข้างล่างกันต่อดีกว่า แบบข้างล่างครับ แบบข้างล่างนี้ครับก็คือการกำหนดระยะห่างแบบมีขนาดต่างๆให้เราเลือก โดยในตัว document ของเขาครับ เขาก็จะบอกครับว่าให้เรา copy อันนี้ไปก่อน class is variable เนี่ยเข้าไปใส่ในคอลัมน์เติม s ใช่ไหมอ่ะผมเอาอันนี้ก่อนดีกว่า is gapless อันนี้ไม่ใช้ครับก็ลบออกไปแล้วก็แทนที่ด้วยอันนี้ แล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทำครับ อันนี้เราก็เลือกเลย ผมเอาขนาดไหนดี ไม่ชอบให้มันชิดกันขนาดนี้ แต่ก็ไม่ชอบให้มันห่างกันขนาดนี้ เอาแบบกระชับความสัมพันธ์หน่อยครับ แต่ให้พื้นที่ว่างต่อกัน โอเคครับ ผมเอาเป็นประมาณนี้ดีกว่า is 1 ไปเลย คือให้มันอยู่ชิดกันครับ แต่ว่ายังมีพื้นที่ว่างระหว่างกันอยู่ ให้แต่ละคนมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ไม่อึดอัดเกินไป ผมก็จะทำไงดีวะ เดี๋ยวก่อนมีบอกปะโอเค มันไม่มีบอกครับ แต่ว่าผมรู้แค่ว่าผมต้อง copy อันนี้ is 1 เนี่ย ไปวางไอ้นี้ ผมไม่ copy ละ มันเล็กมาก is 1 แล้วสิ่งที่ผมได้มาครับตอนนี้ จากตอนแรกเนี่ยมันใกล้ชิดกันมากใช่ไหม พอ refresh ดูครับ ตอนนี้มันเริ่มห่างออกมาจากกันแล้ว แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บตกอะไรสักหน่อย ก็คือผมเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าผมจะใส่ section เนี่ยให้ครอบตัวคอลัมน์เติม s ทั้งหมดเลย เพราะว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ คือคอลัมน์เติม s เนี่ยมันไปเบียดขอบซ้ายขอบบนขอบขวาของเบราว์เซอร์ ซึ่งตรงนี้ด้วยจรรยาบรรณของโปรแกรมเมอร์ชั้นดีอย่างผมครับ ผมก็ยอมไม่ได้ ผมก็จะ Copy นี้ออกไปก่อนครับ แล้วก็สร้าง section ขึ้นมา section class section ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดเว็บของ Bulma นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจำได้ เอาละครับ แล้วก็ Copy ไปวางเรียบร้อย แล้วสิ่งที่ผมจะได้มาก็คือ ผมก็จะได้กล่องไข่แล้วก็น้องไข่ของผมเนี่ยมาอยู่แบบเรียบร้อยขึ้นละ เพราะว่าตอนนี้ครับมันไม่ไปเบียดขอบซ้ายขอบบนขอบขวาสำหรับในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Bulma เนี่ยสร้างความ responsive ให้กับเว็บไซต์ของเรากัน ยังไงรอติดตามได้เลยครับผม